สวัสดีท่านผู้ชม ทางบ้านที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชค ในตอนเย็นของวันที่ 15 เดือนมีนาคม 2566 เนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้เราจะเอาแนวทางมาฝาก FC แฟนช่องเนาะครับเนาะเป็นสูตรคำนวณของคุณตา มื้อนี้ทางช่องก็ว่าจะไปทำคลิปคุณตาเนาะครับเนาะคุณตาก็บ่สะดวก ให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะคุณตาบ่สบายท่านผู้ชม ก็คุณตาก็บอกว่าให้มาเว้าเอาโลดเนาะครับเนาะ ครับก็ไปฟังคำเตือนก่อนนะครับเนาะทางช่องนำเสนอเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะครับเนาะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพงษ์ภูธร พาโชค ครับสูตรคำนวณคุณตานะครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะขอแจ้งให้ทราบก่อนเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา สูตรของคุณตากระหลุดเนาะครับเนาะ ครับมาทราบมาเร็วกะสูตรของคุณตาบ่ได้ลอกไผเนาะครับเนาะบ่ได้ลอกทำเทียมและเลียนแบบผู้ใดเนาะครับท่านผู้ชม สูตรของคุณตานี่ง่ายๆเนาะครับเนาะ ก็เอาตัวเลขที่ออก สองงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะติดต่อกันเนาะครับเนาะ สองงวดที่ผ่านมาเอา6ตัวโยงใส่กันท่านผู้ชมโยงใส่กันจับคู่นะครับท่านผู้ชม ก็ได้51 97 06 45 12นะครับเนาะแถวบนนะครับท่านผู้ชม แถวล่างก็ได้49 10 74 61 57เนาะครับเนาะ สูตรของคุณตานี่งวดนี้ จะมีอยู่10คู่นะครับเนาะ10หางงวดที่ผ่านมาบางงวดก็8คู่บ้าง9คู่บ้างนะครับเนาะแต่ตัวเลขตรงกันเนาะครับเนาะ บางงวดก็ตรงกัน2ตัว ก็จะเหลือ9เนาะครับท่านผู้ชม บางงวดตรงกัน4ตัวก็จะเหลือ8เนาะครับเนาะ งวดนี้บ่ตรงกันท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณตางวดนี้บ่ตรงกันเนาะครับเนาะ คุณตาบอกว่ามาเบาเอาโหลดเนาะครับเนาะตัวเลขกะทั้งช่องก็เป็นคนเขียนเองท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรคำนวณของคุณตาต้นฉบับ หรือเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือคุณตาฟันแม่นเนาะครับเนาะเป็นผู้คำนวณออกมาให้เนาะครับเนาะทั้งช่องก็เป็นผู้เขียนเอง วันนี้คุณตาก็มั่นใจว่าจะออกนะครับเนาะทั้งช่องก็ได้ถามคุณตาว่าคุณตามักตัวใดงวดนี้คุณตามัก61กับ45ท่านผู้ชมมัก2หาง คุณตาบอกว่ามัก61กับ45เนาะครับเนาะ ส่วนตัวเลขตัวอื่นก็สามารถออกได้นะครับท่านผู้ชมมาบนมาล่างเลยนะครับเด้อเลขของคุณตาคำนวณของคุณตานี่ จะมาบนมาล่างได้เนาะครับเนาะบางงวดมาบนมาล่างคู่กันบางงวดมาบนอย่างเดียวบางงวดมาล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมที่ยังบ่ทันมีตัวเลือกนะครับเนาะก็พิจารณาเบิ่งที่ตัวมักตัวชอบก็จั่งจัดหาจัดซื้อเนาะครับเนาะ ทางช่องก็สนับสนุนให้ซื้อรัฐบาลเนาะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลท่านผู้ชม ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ มักชอบก็จั่งหาจัดซื้อเนาะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็สามารถเข้าสามารถหลุดได้เนาะครับเนาะ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชคนะครับเด้อ โชคดีร่ำรวย ถูกหวยงวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคม 2566 เลยเนาะครับเนาะ ให้โชคดีร่ำรวยสุขผู้สุขคนเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครนะครับเนาะ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณตาเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางทางช่องมา ก็ขอให้คุณตาหายจากการบ่สบายจากไข้อยู่เนาะครับเนาะ ให้คุณตาหายวันหายคืนนะครับเด้อ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเด้อ พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ